รับสภาพนะ
จ้า
ไม่มีใครบังคับขู่เข็นนะครับยายอ่า
บ่บ่
หลานจะคน
หกคน
หลานหกคน
มันจะลูกกำพร้าพ่อแม่หนีจากกันหมด
หนึ่งเก้าแปดบวกสอง
อ๋อ ก็คือเอาขายยาบ้าเลี้ยงหลานว่างั้นเถอะ
สองสามเดือนแล้ว
ขายสองสามเดือนแล้ว ซื้อมาครั้งครั้งเท่าไหร่
ซื้อเทื่อละห้าถุง
ห้าถุง
ก็ขายเป็นถุงเลย
ถุง อ๋อ
หัวย้าย
ก็ได้กำไรถุงละห้าร้อย
อ๋อได้กำไรถุงละห้าร้อย
ถุงละพัน
ย้ายงาน
รู้รู้ไหมว่าคือเป็นยาบ้า
หูอยู่จ้าแต่ความอยากได้เงินเนาะ
หู อยากได้เงิน
พอได้เลี้ยงหลาน
อ๋อ หลานจะคน
หกคน
หลานหกคน
โอเค
มันจะลูกกำพร้าพ่อแม่หนีจากกันหมด
หนึ่งเก้าแปดบวกสอง
อ๋อ ก็คือเอาขายยาบ้าเลี้ยงหลานว่างั้นเถอะ
สิเป็นจั่งซั้นทุกคน
อ๋อ
รับสภาพนะ